สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 20 ค่ะ ผลปรากฏว่าเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ มีการแข่งขันทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-1 ส่วนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนค่ะถล่มเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-0 วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ค่ะเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป1-0 ส่วนคู่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้2-0 ขณะที่เอเวอร์ตันค่ะแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป1-2 และเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะบอร์นมัธไป2-0 ค่ะ และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงอยู่ในอันดับที่ 2 นะคะโดยลงแข่งไป 18 นัดมี 39 คะแนนค่ะตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงค่ะที่จะลงแข่งขันในคืนนี้อยู่ 5 คะแนนนะคะขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะรวดขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ค่ะโดยลงแข่งไป 18 นัดมี 38 คะแนนตามหลังทีมเรือใบสีฟ้าเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมปีศาจแดงอย่างเต็มตัวเลยนะคะมาที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันบ้างค่ะที่เอาชนะมาได้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 ค่ะโดยลงแข่งไป 18 นัดมี 30 คะแนนตามหลังทีมอันดับที่ 4 อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังลุ้นไปแย่งร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพียงแค่ 5 คะแนนค่ะส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะคะที่ชนะมา 3 นัดติดต่อกันค่ะอยู่อันดับที่ 8 ลงแข่งไป 19 นัดมี 29 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลค่ะที่แพ้มา 2 นัดรวดให้กับทั้งไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดและแพ้รวมในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 6 นัดก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่ 9 ค่ะโดยลงแข่งไป 18 นัดมี 28 คะแนนห่างจากพื้นที่ UCL อยู่ 7 คะแนนค่ะในส่วนทางด้านโซนท้ายตารางค่ะ Nottingham Forest นะคะที่ชนะมา 2 นัดค่ะก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 โดยลงแข่งไป 19 นัดมี 20 คะแนนส่วนเลสเตอร์ซิตี้ค่ะที่แพ้มา 4 นัดติดต่อกันตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 15 ค่ะโดยลงแข่งไป 19 นัดมี 17 คะแนนมากันที่บอร์นมัธค่ะแพ้มา 4 นัดเช่นเดียวกันอยู่อันดับที่ 17 ลงแข่งไป 19 นัดมี 16 คะแนนค่ะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 18 หลังจากลงแข่งไป 19 นัดมี 15 คะแนนเอเวอร์ตันค่ะอยู่อันดับที่ 19 ลงแข่งไป 19 นัดมี 15 คะแนนและเซาท์แฮมป์ตันค่ะรั้งบ๊วยของตารางอันดับที่ 20 หลังจากลงแข่งไป 19 นัดมีเพียง 15 แต้มเท่านั้นค่ะซึ่งก็ถือว่าการแข่งขันในโซนท้ายตารางค่ะก็สนุกและเข้มข้นไม่แพ้กันในการลุ้นแย่งแชมป์เลยทีเดียวค่ะ และโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้นะคะ ก็มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 20 ค่ะ ที่จะลงเตะกันอีก 3 คู่นะคะ โดยเวลา 21 นาฬิกาค่ะ เชลซีจะพบกับคริสตัลพาเลสถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ส่วนเวลา 21 นาฬิกาอีกคู่หนึ่งนะคะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับฟูแล่มค่ะ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 3 และปิดท้ายคู่เวลา 23:30 น.ค่ะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับอาร์เซนอล ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะ และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันรวมถึงโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ